สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของเราในวันนี้นะคะ เทคนิคการตีไกล on the tee และวิธีการลดสกอร์ on the green ค่ะ ทั้ง สอง ช่วงมีโปรท่านใดมาแนะนำกันคะ
อืม On the Tee ก็เป็นคิวของโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนองนะครับ โดยโปรเบนเนี่ยมาในชื่อตอนที่เท่มากเลยนะ ชื่อตอนว่า Impact Zone Drill นะ ต้องเกี่ยวกับ Impact แน่นอนเลยนะ การตีไกลนะครับ
อืม และอีกหนึ่งช่วงของเรานะคะ วิธีการลดสกอร์ on the green ค่ะ เป็นช่วงของโปรท่านใดคะโปรนบ
ส่วน On the Green ลดสกอร์เนี่ยเป็นคิวของโปรอาร์มธนัทเซียนใสนะครับโปรอาร์มเนี่ยมาในชื่อตอนว่าหัวเข่านั้นสำคัญไฉนแล้วหัวเข่าเนี่ยจะลดสกอร์ได้อย่างไรเนี่ยต้องไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ ผมอยู่ที่สนามไดรฟ์กอล์ฟ All Star นะครับ วันนี้ผมอยู่กับโปรรูปหล่อของเราครับ โปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนองครับ
สวัสดีครับวามครับ
สวัสดีครับโปรเบน วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ชมแน่นอน เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับวันนี้
ใช่ พูดถึงเรื่อง Impact Zone
Impact Zone ในจุดการการตี Impact นั่นเอง ว่าจุดไหนบ้างอย่างนี้นะฮะหรือว่าเป็น
ใช่
drill วันนี้
เป็น drill ครับเป็น drill เอามาเอามาฝึกในสนาม
เอาเป็น drill มาฝึก
drive ก็ได้
อืม
ครับ นี่ถามบอมนิดนึงเวลาที่โดยโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นใน พี จี เอ Tour หรือ European Tour แข่งกันเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาที่เขาตี Impact Zone เนี่ยเขาจะมี divot ออกมานะ
ใช่
divot ของเขาเนี่ยประมาณกี่นิ้วมาทราบไหม
โอ้ก็น่าจะมีจากโดนลูกก่อนนะไปก็ต้องมี
ใช่พูดพูดถึงตีเหล็กนะ
ต้องมีตีเหล็กก็ต้องมีโอ้โหผมว่าสี่ห้านิ้วอ่ะ
ใช่ ใช่งั้น Impact Impact Zone จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สี่ นิ้ว
สี่นิ้วอ๋อ
คือคือโดนลูกเสร็จแล้วจะมี divot อยู่หน้าลูก
ครับ
นะครับงั้นเวลาวันนี้จะเอามาฝึกที่ว่าการฝึก Impact Zone เนี่ยทำยังไง
อืม
วิธีง่ายๆ ใช้เทปกาวนี่แหละ
อ๋อ เทปกาวครับ
<laughs> นะครับ เอามาปะวางที่พื้น
ครับ
สองเส้น
ครับ
เส้นแรกวางที่ตำแหน่งลูก
อืม
อีกเส้นหนึ่งเลื่อนมาทางซ้าย สี่ นิ้ว แล้วก็ปะอีกเทปหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นั่นคือเวลาที่เรา set up เนี่ย ให้เรา
อืม
set up ที่เส้น ball position อยู่ตรงตำแหน่ง ball ball position จริง
อ๋อ
ๆนะ
เอาบอลวางบนเส้นเลยอะครับ
ไม่ไม่ใช่ซ้อมครับซ้อม
อ๋อซ้อม โอเค
ใช่ ก็คือเราเหมือนกับว่าเรายืนเอาเทปเนี่ยอยู่ที่ ball position
ครับอ๋อ
เสร็จแล้วเวลาที่เราตีเนี่ย เราต้องตีให้อยู่ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้
อืม
นะครับ เวลาที่ตีถ้าเราตีไปโดนเส้นนี้เนี่ยตำแหน่ง ball position เนี่ยแปลว่าท่านตีโดนลูกดีแต่ไม่ได้ถ่ายน้ำหนัก
อืม
หลักๆนะครับแล้วเวลาที่เห็นใน
ครับ
พี จี เอ Tour ก็คือว่าตอนที่เขาหน้าท่า impact ของเขาเนี่ย
ครับ
หนึ่งมือเขาจะนำหน้าลูก
ใช่
นะครับสองน้ำหนักเขาจะถ่ายมาขาซ้ายเต็มๆ
ครับ
บางคนขวานี่เกือบจะหลุดอยู่แล้ว
ครับอืม
แล้วเวลาที่ซ้อมก็คือว่าตอนที่ตีลงมาเนี่ย
ครับ
ขึ้นทุกอย่างตามปกติ แล้วลองซ้อมตีให้อยู่ระหว่างช่องเนี่ยครับ
ครับ
สักสักยี่สิบยี่สิบห้าทีก็ได้
อืม
ให้รู้สึกก่อนว่าน้ำหนักที่เราตีลงมาเนี่ย เราถ่ายมาแล้วโดนข้างหน้าเส้น ของ ball position
ครับ
ให้อยู่ระหว่างเส้นนั้นไปเรื่อยๆครับแต่หลักๆก็คือน้ำหนักคุณต้องอยู่ซ้าย มือมือคุณต้องนำหน้าลูกสักเล็กน้อย ถ้าคุณตีเหล็กนะฮะ
ครับ ครับ
เพื่อให้เกิด pivot ขึ้นมา
อืม
ก็คือก็คือ impact zone นั่นเอง
ครับ อืม
แต่วิธีนี้สำหรับคนที่ตีแล้วน้ำหนักไม่ถ่าย คนที่ตีแล้วเป็นการงัดลูก
อืม
หรือตีหลังลูกมากเกินไป
อ๋อจริงใช่
วิธีนี้จะช่วยให้คุณสามารถตี impact zone ได้ถูกต้องมากขึ้น
นะในเรื่องของเอ่อมุมของการเข้า Impact ลูกบอลก็จะดีขึ้นด้วย
ใช่
เพราะบางทีโด่งเกินไปตีตักลูกมากเกินไประยะก็ไม่ได้
ใช่ครับ ถูกครับ
ก็ถือว่าเป็น drill ที่ผมว่าได้ซ้อมตามสนามได้เนี่ยสบายๆเลยนะฮะก็แค่เอาเทปกาวอุปกรณ์ง่ายๆนะเทปกาวมาแปะแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ฝึกตีตามที่โปรเบนบอก
ครับ
ในจุดนี้ก็จะช่วยท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องทั้งตีนะตีไม่ได้ระยะตีลูกตักมากเกินไปนะฮะก็ทำให้มุมเข้า
ใช่
Impact บอลดีขึ้นนะครับ
ครับ
งานนี้ต้องขอขอบคุณโปรเบนมากครับ
ยินดีครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ
ช่วง On the Green วันนี้ครับ ผมอยู่ที่สนาม Drive Golf All Star นะครับ ผมอยู่กับโปรอาร์มธนัทเทียนใสครับ วันนี้ช่วง On the Green เป็นช่วงลดสกอร์
ครับผม
ใช่ไหมครับโปรอาร์มมีอะไรมาแนะนำครับ
ก็วันนี้จะมาพูดในเรื่องของเรื่องหัวเข่านั้นสำคัญชะไหน
หัวเข่านั้นสำคัญแค่ไหน
อ่าใช่ไหมจริงๆแล้วจะพูดในเรื่องของหัวเข่านะครับ
ครับ ครับ
มีนักกอล์ฟหลายท่านเนี่ยไม่เข้าใจว่า
อืม
เข่าเนี่ยควรจะทำยังไงในการ backswing นะฮะตั้งแต่ตั้งแต่เอาเริ่มตั้งแต่ address เลยแล้วกัน
ครับ
ควรจะย่อขนาดไหนหรือยังไงนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาพูดในจุดนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการย่อเนี่ยผมสังเกตนักกอล์ฟส่วนใหญ่เนี่ย
โอเค ครับ
จะพยายามเรียกได้ว่าทำตัวให้ตั้งตั้งชันอยู่มากที่สุดนะครับพยายามย่อเข่าน้อยๆการที่เราย่อเข่าน้อยไม่ทำให้เกิดปัญหาในการ backswing และ downswing ด้วยครับ
โอเค
นะครับถ้า backswing โดยการที่เข่าเราเนี่ยไม่ค่อยย่อเนี่ย
ได้ ครับ
จะทำให้เกิดอาการอย่างเช่นขั้นต้นอาการแรกคือการแทงเข่า
อืม
เมื่อมีการแทงเข่าปุ๊บ
แทงเข่าแบบบัวขาว
เข่า อ้าวแต่เข่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ครับ แทงเข่าแบบไหนครับ
แทงเข่าอย่างนี้นะฮะพอขึ้น backswing เข่าก็จะมีการแทงออกมาเยอะอย่างนี้
ครับ ออกมาถึงว่าเข่าซ้ายมีการแทงไปข้างหน้าครับ
นะฮะ ใช่ ใช่ก็จะทำให้เกิดแขนขาขวาตึงเข่าขวาตึงเนี่ย
เข่าขวาจะตึง
มันจะเกิดให้การเกิดการ reverse นะฮะน้ำหนักในการถ่ายน้ำหนักด้วย
การ reverse pivot ขึ้นมาครับ
ใช่ครับเพราะน้ำหนักจะไปอยู่เท้าซ้ายเยอะกว่าครับถ้าเกิดว่าท่านที่มีอาการเข่าซ้ายตึงก็ทำให้แกนลำตัวเราโยกเลยนะฮะ
อ๋อ ถ้าซ้ายตึง
เวลาขึ้น backswing อ่า
กลายเป็นตัวโยกมาทางขวาแทน
ใช่
ก็คือเข่าขวาน่าจะมีการสเวย์มาทางด้านขวาครับ
ใช่ ใช่ครับมันก็จะคือตามมาเลยนะไปทางไปทางขวามากขึ้นทีนี้วันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเน้นในเรื่องเข่าให้มากขึ้นก็คือในการตีวงสวิงที่ถูกต้องแล้วนะครับเข่าควรจะมีการ
ครับ
งออยู่แทบจะตลอดในช่วง back swing
ก็คือทำให้ช่วงล่างเนี่ยสามารถที่จะ balance ได้ดีขึ้น
balance ดีกว่าอืม ใช่ครับ ก็คือทำให้เกิดมีการ separation คือแยกช่วงบนพูดง่ายคือย่อเข่า เมื่อการ มีการ top up back swing แล้วเนี่ยเข่าก็ยังต้องงออย่างนี้อยู่เหมือนเดิมนะฮะจะมีการขยับได้นิดหน่อย
ครับ
ไม่ใช่ขยับไม่ได้ขยับได้บ้าง แต่ถ้าท่านผู้ชมยิ่งสามารถ resist หรือต้านมันไว้ได้เนี่ย
อืม
จะทำให้ท่านผู้ชมสามารถเร่งและทำให้เกิดเกลียวระหว่างช่วงบนกับช่วงล่างได้เยอะขึ้นครับ
เวลาที่รักษาเข่าตั้งแต่ address ลูก
ใช่
จน back swing ยังยังย่อเข่าอยู่
ใช่ครับ
อ่านั่นก็คือการใช้เข่าอย่างถูกต้องใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณโปรอาร์มากครับในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
นั่นก็คือช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
อืม
อืมก็จบลงไปแล้วนะคะ
อืมนะครับก็เป็นเรื่องดีๆนะของโปรเบนนะเอาเทปกาวมาแปะไว้สองอัน แล้วก็แนะนำให้สวิงอยู่ในช่องเนี่ยไม่โดนเส้นหลังเพื่อการฝึก Impact ที่แม่นยำนะถ้าเกิดว่าโดนโดนโดนเทปกาวข้างหลังแสดงว่าท่านยัง
ใช่ค่ะ
Impact ไม่แม่นนะส่วนโปรอาร์มนะครับ
ค่ะ
แนะนำว่าควรรักษาการงอของหัวเข่าทั้งสองข้างให้เท่ากันนะตั้งแต่ set up จนถึง back swing ไม่งั้นเนี่ยก็คือจะมีปัญหาต่างๆ มากมายตามมาแก้กันไม่รู้จบเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ รับรองว่าจะมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละนะคะช่วงหน้านะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจในช่วง
แน่นอนเลยครับ
Play Off ต้องติดตามกันค่ะ